ภาพสวยๆแล้วก็มาขึ้นฝั่งเอาปลามาขึ้นฝั่ง มาแล้วนะ สักพักหนึ่งก็จะไปล่องเก็บปลานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าพี่เขาได้ไหม เนี่ยใส่ถุงปุ๋ยขึ้นมาเลย ภาพสวยๆเอาไปเทเลยก็ได้พี่เอาไปเท นี่นะ พี่ก็อยู่บ้านนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้โหแจ๋วเลย ขยันอย่างเงี้ย
เกษียณแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร ไม่เกษียณก็ไม่ไหวจะเจ็ดสิบแล้ว
แล้วอุ้ยยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
หกเก้าแล้ว
แข็งแรงแข็งตอนเนี้ยนะ ท่านผู้ชมเอาปลามาเท เอาดูปลานะ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยสวยๆเลย นี่นะท่านผู้ชม มีน้ำแข็งนะเอาไว้เก็บความเย็นนะครับปลาจะได้สดตลอดนะฮะ นี่นะท่านผู้ชม
เมื่อวานเนี่ยคันนั้นอ่ะ
ปลาตัวนี้ ครับ
ละไม่ทันเสร็จเต็มกระสอบ
ได้ อืมนี่นะครับจะมีกันมาหลายคนนะท่านผู้ชมโน้นคนหนึ่ง ไอ้อีกคนไกลๆนั่นอีกคนหนึ่งนะเสื้อแดงโน้นนะมาด้วยกันนะครับ ว่างๆมาหาปลานะ จากนั่นละ หกหกหกสิบกว่าละ โอ้ลงแววปลานะท่านผู้ชม เมื่อสักพักนี่เห็นว่าปลาติดแล้วนะขึ้นมากระชอนนะครับ ขึ้นมากระชอนแล้วจะไปเอาปลานะอ่ะเราตามชมนะครับ ขึ้นมากระชอนแล้วจะไปเอาปลากลางล่องไปนะครับ
ปลาจีน
โอ้ไปกินด้วย
สองโลได้
อืม โอ้น่าเสียดาย อ่ะ
โอ้ไปแล้ว
อ๋อไปแล้วนะท่านผู้ชม
ปล่อยไว้ทำไมอ่ะ ฮะ ปล่อยทำไม ไม่ได้เอาสวิงมาไง แล้วมีก็ไม่เอาลงไป
อืม
ถ้าเอาสวิงมาก็ตายไปแล้วเมื่อกี้มันนอนลอยขึ้นมาแล้ว
อืมยังเหลือปลา ปลาตะเพียน
โอ้เซ็งเลย
อืม
สองโลกว่า
อืม
พันกันหมดเลย
อ๋อหลุดจริงๆใช่ไหมไม่ไม่ใช่มันมาข้างหน้าเลยพี่ ไม่ใช่มันขยับมาข้างหน้าเหรอ เห็นดิ้นผับๆอยู่นะตอนนั้นเนาะ โอ้ข้างหน้าอ๋อปลาตะเพียนอีก
ไปแล้วถ้ามันอยู่ตรงนี้ตูมตามแล้ว
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ใหญ่มาก
อืมใหญ่มากพี่ก็บอกว่าใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม อ่าจีนอันนี้ที่เอาอยู่นี่คือปลาตะเพียน
ไม่พร้อม มันติดคู่ปลาตะเพียนเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
มันติดจนลอยขึ้นมาแล้วยกก็ดีตัดสินใจยกก็ดีแล้ว
เออแล้ว เราจับเลยไม่ได้เหรอตอนนั้นน่ะ
มันก็ ห้าสิบห้าสิบไง
เดี๋ยวอืมก็ยังได้อยู่
มันโตกลับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมาใหม่ โอ้ตัวใหญ่นั่น
ไม่รู้ว่าขาดไปไหนแต่มันน่าจะ ขาดตรงห่วงใหญ่
อืม
ใหญ่มาก สองกว่าตอนนี้
อ่า โอ้ประมาณน่ะเนาะตัวใหญ่แล้วอย่างนั้น ถ้าสองโล
มันต้องตาย
เร็ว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  เอาเอาเงียบไปแล้วเร็วเมื่อกี้เห็นตัวลอยขึ้นมาเลย ตะแคงตัวเลย อ่าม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 า เอา มานี่แล้ว เห็นไพ่มานี่แล้ว ลองยกดูลองยกดูโอ้เมื่อกี้แสดงว่าชนน่ะ ชนเห็นตัวเลยนะเมื่อกี้ลอยขึ้นมาด้านข้างเลยแผงมันนะ
ไม่ติดใช่ไหม
โอ้น่าจะไปแล้วเพราะว่า มีน้ำยาวมานี่เลยเมื่อกี้ อยู่ไหมอยู่ไหมถ้าอยู่มัน โอ้โหมันไม่ม้วนนะดิถ้าม้วนนะเจอเลยแหละเมื่อกี้
ถามอยู่ได้ไง
อ๋อหัวเขาเข้าไม่ได้ ไม่ได้แล้วถ้าได้ก็ดิ้นแล้วดิ้นพลาดแล้วน่ะ อ๋อเมื่อกี้มันก็ม้วนมาตรงเสานี่นะไม่อยู่แล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงโอ้ยอยู่ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> บอกแล้วยังอยู่ยังอยู่ม้วนดีๆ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 ปลาใหญ่ฮะท่านผู้ชมปลาใหญ่
ไม่ใช่ตัวนี้
ปลา ปลาอันนี้ปลาอะไรเนี่ยปลา อันนี้ปลาตะเพียน
กี้ใหญ่กว่านี้เยอะ
นะ
กี้ใหญ่กว่านี้เยอะ
เอาโอ้ยจับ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  เอาเอายังไงดีเอาเอาเอาอยู่เอาอยู่อยู่ละอยู่ละเอาเห็นแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วครับดิ้นแล้วนี่ได้เรียบร้อยท่านผู้ชม
โอ้เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้
อันนี้ปลาจีน ปลาจีนปลาจีนนะ ใหญ่กว่าตัวนี้อีกเหรอ
ใหญ่กว่าตัวนี้
โอ้มันก็จะไม่อยู่แล้วถ้าใหญ่กว่าตัวนี้ได้จริงๆนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นแล้ว เออได้เรียบร้อยนะฮะสวยครับ ได้ภาพสวยงามเลย นี่ดิ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ฮะ
โอ้เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้เยอะ
เนี่ย สดๆเลยฮะท่านผู้ชมสดๆเลย อ๋อเขามันหัวเขาเข้าตายไข่ไม่ได้ เขาก็เลยหลุดได้ เออ โอ้จับดีๆจับดีสองมือสองมือเลย นะ สดๆเลยครับท่านผู้ชมสดๆเลย โอ้ยสดๆเลยฮะได้ภาพสวยเลยฮะ ภาพสวยแล้ว นี่ฮะ ชาวบ้านหาปลานะครับ ธรรมชาติหาอยู่หากินนะฮะได้ภาพสวยๆนะฮะ อ่าขอบคุณนายพรานด้วยครับจับปลาให้เราชมครับเอ้ยตัวใหญ่ขอบคุณมากครับ นี่ฮะลงไปเลยอุ้ยพี่โอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมปล่อยปลาไปเลย โอ้ยพี่เอ้ย เอาได้แล้วท่านผู้ชมไปโดนตรงนู้นแล้วครับ อ๋อ พี่เขารู้ว่ามันมันนั่นแล้วมันจะตายอยู่แล้วนะพี่ก็รู้รู้งานนะ โอ้ไปจนมุมเดิมนะ มุมเก่าตรงนู้นครับฝั่งนู้นครับ เรียบร้อยฮะตอนนี้คงไม่หลุดมือแล้วล่ะฮะ ลงกระสอบไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ลงกระสอบไปแล้วนะ ปลาตัวเมื่อสักพักเนี่ยฮะได้แล้วครับได้เรียบร้อยแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ นี่อยู่ในน้ำนะท่านผู้ชมดูนะฮะ
โชว์เดี๋ยวบาทไม่บาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามธรรมชาติ อันนี้นี่อยู่ในน้ำนะ เพราะว่ากำลังก็จะไม่พร้อมนะครับ นี่นะท่านผู้ชมก็ยังโยนได้นะ อืมปลานิล ดึงเอา อืม ปลาหมอช้างเหยียบ ต้องจำชื่อ นี่ได้แล้วปลาหมอช้างเหยียบครับ กินพับๆอยู่ ได้อีกแล้วปลาตะเพียน อืมได้แล้วลงไปแล้วเรียบร้อย
ตามล่าปลานิลพ่วงโน้น
ว้าบ
เดี๋ยวไปดูข่าย
แมคโครกำลังขุดดินอยู่ด้วย
ตัวเต็มตัว
โอ้ ยดีแล้วท่านผู้ชมดูเต็มเต็มตาเลยฮะโอ้ยต้องมีโลกว่า
นี่ทอดแหนี่
โอ้นี่ทอดแหอันนี้ลงคายโอเคโอเคพี่แค่นี้แหละพอแล้วขอบคุณมากมีน้ำแข็งนะไว้เก็บความเย็นนะครับปลาจะได้สดตลอดนะฮะ โอ้ปลานิลนะพี่เนาะ กำลังตัว รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
วันนี้รุ่นเดียวกัน
อ๋อนี่กี่รอบแล้วพี่อย่างนี้โอ้นี่รอบเดียวนะ
รอบเดียวครับ ครับ
โอ้รอบเดียวนี่ก็เป็น หลายโลละ อย่างนี้ประมาณ สอง
เพิ่งลงเสร็จแล้วล่ะดู
โอ้ประมาณสองกิโลนะ
ได้ครับ
โอ้นี่ครับ
ตัวเต็มตัว
โอ้ ยดีแล้วท่านผู้ชมดูเต็มเต็มตาเลยฮะโอ้ยต้องมีโลกว่า
นี่ทอดแหนี่
โอ้นี่ทอดแหอันนี้ลงคายโอเคโอเคพี่แค่นี้แหละพอแล้วขอบคุณมาก
โลกว่า
ขอบคุณมาก นายพรานใจดีนะจับปลาให้ดูเลยโอเค
ร่วมโลครึ่ง
อืม จัดจ่าเลยครับ